วันนี้ผมจะมาแจกรหัส Rov ฮีโร่แปดสิบกว่าตัว ใครอยากได้กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และส่งลิงก์เฟซไปได้เลย เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ ต้องทำตามตามกติกานะครับ แชร์เป็นสาธารณะนะครับ อีกดาวเดียวขึ้นคอน เอาไปเล่นเองครับ ผมเลิกเล่นแล้ว เดี๋ยวพาไปดูฮีโร่แปดสิบกว่าตัวเกือบเก้าสิบนี่ครับแปดสิบห้าตัว แรงคอมมานเดอร์หนึ่งห้าดาว รูนเกือบครบ มีเฉพาะที่เอาเขาเอาไว้เล่นกันมีเยอะอยู่ อันที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็ไม่มี ใครอยากได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ แล้วคอมเมนต์ว่าทำตามกติกาแล้วแล้วส่งลิงก์เฟซไปเลยครับ กติกากดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ แล้วคอมเมนต์ไว้ว่าอยากได้เพราะอะไร เดี๋ยวผมจะมาปักหมุดคอมเมนต์ที่ได้นะครับ